อ่าอุ้ยเนี่ยแม่ไหมเนี่ยอะไรคะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยอะไรคะเนี่ยโปรตีน
เรามีสวนสัตว์ให้ดูค่ะนี่
โอ้มีโปรตีนด้วยใช่ไหมคะ
โปรตีนค่ะ
อันเนี้ยค่ะ เนี่ยดัชนีชี้วัดเลยนะคะ
เออ
ว่าพืชของเราปลอดภัยนะคะอืมดูสิคะเนี่ยค่ะค่ะ
เออ ไปค่ะ อืม ยังไงเนี่ยเออ
ขนาดหนอนยังชอบเลยนะคะ กรอบมากเลยค่ะ กรอบมากนะคะ อืม อินทรีย์แท้ๆเลย
อืม
อุ้ยเสียงกรอบ
อืม
กรอบค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นอ่าสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำกิจกรรมนะคะ ในการปลูกพืชผักของเรานะคะอ่ะแม่ไหมเนาะแม่ไหมนี่ทำอะไรบ้างนะคะ มาปลูกปลูกผักที่ปลูกมีอะไรบ้าง
ส่วนมากแม่ไหมก็เน้นตั้งแต่ผักที่ปลูกง่ายขายไวค่ะเพราะว่าเขาเขาต้องการจะปลูกให้
อืม
ให้มันทันฤดูกาลนี่นะเก็บกันนี่เพราะว่าอันส่วนมากจะปลูกผัก
โอ้ยหนักหนักหนักกะหลำ
ดอกผักคะน้ากะหล่ำจังซี่นะคะ
กะหลำหนักมากเลย อืม
เพราะว่าพวกนี้มันจะบ่ถึงเดือนก็ได้ขายนะคะยี่สิบห้ามื้อคือผักบุ้งจังซี่ก็ยี่สิบมื้อยี่สิบห้ามื้อก็ขาย
อืม อืม
ขายเขาจะขายตอนหนึ่งเขามีลูกค้าส่ง
อืม
มีลูกค้าส่งบัดนี้เพราะว่าอันลูกก็ขายออนไลน์นำ
โอ้
เขาปาดเขาเมื่อนี้เนี่ยตัดเขาเมื่อนี้ลูกก็จะไปทายลงบ้านเขาก็สิติ๊กตักติ๊กมาผู้นั้นเอาไปส่งให้ห้าสิบผู้นี้ส่งซะยี่สิบมึงสินะค่ะ
เป็นหยังเขาคือกินผักเข้ากินแล้วมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าพักอันร้านน้อยๆนั้นว่ายาย
อืม
อันมีแต่คนว่าพักยายไหมนี่แซบก็แซบ
อืม
กรอบก็กรอบงามก็งามพักยายไหมเฮ็ดงามแห้งมันว่า
อืม
ฮู้บ่ค่ะเคล็ดลับ
อืม
สีสุรสค่ะ ก็ใส่กับเอ็มร้อย
โอ้ สู้รถบ่แม่นแต่กินแต่คนเนาะใส่หลายแสบหลายอืม
ค่ะ จ้า
อันนี้ซีดหลายแสบแห้ง
หัวหน้า นั่นเนี่ยย่านั่นเปียกไข่แห้งย่ายเอาให้เพิ่น
แห้งแสบหลาย เออค่ะ
สิไปใส่กับบักพริก การนี้สิพาไปส้มตอนเดี๋ยวสิพาไปส้มบักพริกที่ใส่เปลือกไข่กับสุรส
ปาด เปียกไข่ โอ้
นี่ค่ะอยู่หันนั่นทดลองเบิ่งแปลงหนึ่งจ้า
มีเคล็ดลับ ใส่สู้รถบ่ต้องระบุยี่ห้อแม่นบ่แม่นอืม
จ้า แม่นค่ะ พริกแซมขึ้นมาเนาะยายเนาะเต็มเบิดเลยนี่
อืมอืม
เต็มของไผของมันนี่มาเก็บได้เทละคู่เทละหาพุ่นผ่านนี้มาปีปีที่สองสามปีที่แล้วที่ผ่านมานี่ปลูกบักพริกบักพริกก็ห่วงใบกระด้างอ่ะนะค่ะหัวหน้ามันเฮ็ดบ่ได้บ้านนี้
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าอันก็เลยเน้นตั้งแต่พวกผักที่ อันนี้ไว้แล้วกินไว้ขายไว้
อืม
เพราะว่าเฮาเบิ่นสิบสิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะเริ่มหว่านเลยหว่านในมันหว่านนี้เฮาก็เอามาออกบงออกปลูก
อืม อืม
แยกแปลงแยกแปลง
อืม
สามมือมันติดเฮาก็จะใส่อันนั้น ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยลงไปสิบห้ามื้อนี่ คือเริ่มได้ขายเลยเด้อค่ะ
อันนี้คือคือหยังตัวอีกทีว่า
คือผักที่เฮาอันนั้นนะผักที่ที่ซุ่มที่เฮาเน้นเป็นกะหล่ำโอ้เป็น
เป็นกะลัดไอ้กาดดอก
อ๋อ
กะผักกาดดอกเป็น
กวางตุ้ง
อืม
คะน้ากวางตุ้งนะคะซุ่มนี้
กวางหยังนะคะ
อืมเฮาได้วางแผนบ่ว่าเออหรือว่าต่างคนต่างปลูก
แต่
อ่าเฮาได้วางแผนบ่ว่าโอเค อ่าเดือนหน้านี่สิตรุษจีน หรือว่าเดือนหน้าสิปีใหม่นี่เขาสิต้อง
บ่ค่ะช่วงบ่ได้ว่างเลย
ค่ะวางแผนใส่อยู่ค่ะวางแผนใส่ใส่เลยกับปีใหม่นี่ค่ะผักบุ้งผักสลัดผักสลัดเขาจะต้องให้ท่านปีใหม่นี่
อืม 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 อืมอืมอืม
ท่านปีใหม่
ท่านปีใหม่นี่ครับหมู่ไปใส่ก็บ่ได้ไปดอกค้าขายเก็บผักขาย
อืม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 
ผักสลัดกับผักบุ้งนี่ผักผักกาดดอกลูกคนมาเยี่ยมเนาะมาปีใหม่มันก็สิซื้อ
อืมอืม อืม อืม
ซื้อฝากลูกมาตอนขากลับนะค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าลูกกินแปรสะที่
เฮาสิแม่นถ้าลูกกินแปะซะสลัดนี่
อืม อืม
เฮาจะถ้าซี่หอมจังซี่หอมแข้งนั่นเฮาจะต้องเฮ็ดให้ทันนะช่วงปีใหม่นี่ค่ะให้ฮอร์โมนอยู่เพราะเฮาจะได้ใส่นี่
อืม ฮอร์โมนเฮาเฮ็ดหยังแหน่ฮอร์โมนคือหยังคือใส่หยังแหน่
ฮอร์โมนนี่เฮาอันแนวจักใส่มันจะใส่เนาะเบิ่งแต่โทรศัพท์ตัวนี้
YouTube
YouTube บ้านเพิ่นก็ว่าเอาชูรสใส่กับเอ็มร้อย
โอ้ อืม
ก็อันกับอันนี้ก็ได้เฮ็ดว่างเบิ่งนะค่ะ
กะปิ กะปิใช้ได้
อืมเออ
หัวหน้า ที่แรกแค่ซองละ10บาทก็ใส่เบิดเลย
เออ
อันเอ็มร้อยขวดหนึงก็ใส่เบิดเลย
มันดีบ่ เออใส่ใส่ใส่คนหรือใส่กกใหม่
ผมก็ดีนี่ ใส่สเปรย์ <laughs> มาฉีดก็ไป
อ๋ออ่ะคนก็บ่ลองกินน้ำแน่ว่ามันเป็นในสู้รสกับเอ็มลอยใส่กันน่ะ
ว่าเอ็มร้อยบอกเน้นเพิ่นอยู่ว่าใส่เบิดเด้อย่านเพิ่นดักกินนะค่ะ
ก็บ่ได้แกะเบิ่งตอนหัวหน้า
เออ
หัวหน้า
บ่ท่านประธานบ่มาลองซิมมึงแน่ระหว่างสู้รสกับเอ็มลอยซิมมึงมีมันเป็น
มันเป็นรสชาติแบบไรแม่นบ่เออ
เนาะเออฮอร์โมนคนอยู่บ่วะอืม
กะปิกะปิซ้อนหนึ่ง
อืม
มันนี่ก็เอ็มร้อยสองฝา
อืม
เอ็มร้อยสองฝา แต่ว่ากะปินั่นอุ่นน้ำซะก่อนเด้หัวหน้ามันก็มาละลายให้ให้มันเปื่อย
ให้มันละลาย ค่ะ
เขาก็เอาเอ็มร้อยลง เอาอ่าผงชูรสลงใบมัก
อืม ผงชูรสใส่หลายปานใด
ซ้อนซ้อนแกงเฮานั่นน่ะค่ะ
อืม
อืมตัวนี้สูตรของยาย
มันเฮาก็มักใบตัวนี้หัวมันเด้ให้มันเป็นหัวมัน
เอาไปใส่น้ำจักลิตร
ก็มักใบบัดนี้เออน้ำยี่สิบลิตรนี่เขาจะให้เขาเอาเทออกให้มันได้แก้วหนึ่งนั่นเอาลงในน้ำเอามาสีดนะคะ
อืม หมายความว่า อ่า เอ็มร้อยสองฝา
ค่ะ
ผงชูรสหนึ่งช้อนแกง
จ้า
แล้วก็
กะปิซ้อน
กะปิช้อนหนึ่งเอามาผสมกัน
ค่ะ จ้า
ละลายน้ำ
เอามักไว้คืนหนึ่งบัดนี้ มื้ออื่นเช้ามามื้อแดงยามมื้อแดงมาเฮาก็มามาหดก็ได้นะคะมาสีดนะคะ
บ่เดี๋ยวก่อนเอาผสมกันแล้วเนาะผสมกันละลายแล้วก็ไปเทในน้ำยี่สิบลิตรบ่
เอาหัวเจียมัน ค่ะ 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 เอาแกะอันเอาหัวมันที่เฮาเฮาหมักใบกับกะปิกับอันนั้นน่ะ เอาแก้วหนึ่งมันมาเทลงในน้ำยี่สิบลิตร
เอาข้างไว้คืนหนึ่ง
ค่ะ
จังมาฉีด
ค่ะ เอาหัว
ฉีดนี่คือ ฉีดนี่คือเอาเอาเที่ยงยี่สิบลิตรบ่มาฉีดเลย
ฉีด แม่นค่ะ
อ๋อ
ฉีดฉีดฉีดน้ำผัก
อืมอืม
ตัวนี้เป็น
นี่ล่ะ
อืม
ตัวนี้สูตรสูตรแม่ไหมนี่
แต่ว่าผักมันจะออกกรอบๆเดะ
สูตรมากง่าย
อืม
สูตรรสซองละห้าบาท
เทหมด
เทเบิด
อืม
ก็สิซ้ำมันล่ะซ้อนหนึ่งอะ
อาบานกับเอ็มร้อยเอ็มร้อยขวดละสิบบาทเทเบิดสเปรย์เดียวกันฉีดค่ะฉีดลงไปบัด
อืม อืม บอกของคุณยายใส่สองฝา อีกที่เหลือกินแม่นบอก
ค่ะ ค่ะใส่สองฝาพอเอาไว้อันลูกรักกินเบิด <laughs> เรียบร้อย
เออ อ่าบ้านนี้ฉีดฉีดตอนใด
อืม
ไอ้สีดยามมื้อแลงค่ะ
ฉีดน้ำมือแรง
อืม
เออ
อากาศเย็นๆแล้วค่ะ
อืมอืม
เออ อากาศเย็นนะคะ
ฉีดละบานนี้ เฮาเฮาเฮาฉีดจักเทื่อก่อนสิเฮาสิเก็บอ่ะ
ฉีดอ่าคือจังค่อยมือนี่มันที่ห้ากะฉีดอาทิตย์หนึงก็มาเก็บนะคะกะว่าอาทิตย์หนึงมันสิได้เก็บผัก มันก็มันก็อุบ
ฉีดก่อน
ฉีดก่อนสิเก็บ
อวบอยู่เลย
อ่าฉีดก่อน
ค่ะก่อนสิเก็บเพราะว่ามันบ่มีสารพิษเด้
อืม จักอาทิตย์หนึ่งอืมอืม
ค่ะอาทิตย์
ฉีด
อืม
หนึ่งค่ะ
ฉีดน้ำกินน้ำก็ได้ค่ะเพราะว่า
ฉีดน้ำกินน้ำ
มันเป็นจังซี่ล่ะ
บ่หยังเออ
ก็ได้นะคะ
ผลมันเป็นไดมันแตกต่างบ่กับบ่ฉีด
มันก็ไข่อยู่เลยล่ะ
มันก็ใสเนาะใสใส
มันนี่ทดเอ่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนี่ยายทดลองเบิ่งหัวละผ้านั่นมันเป็นใบเหลือง ใบเหลืองใบคือเป็นตาโพนี่ มากูเอาชูรสก่อนมาใส่ก่อนหน้ากับเปียกไข่
อืม
ก็ได้ตำเปียกไข่หัวยังยังอยู่เฮียนเดี๋ยวหวดเอาเปียกให้แม่ไหมนี่มันเฮ็ดบ่เบิด
อืม
ก็ได้เอาผงชูรสใส่ไอ้ถ้าพี่ถ้าพี่เฮาน่ะถ้าพี่เฮาเฮ็ดแกงนั่นล่ะค่ะเอาใส่เห็นเห็นเขาเฮ็ดอยู่อยู่ใน
อืม
YouTube
อืม
ก็ให้เอาใส่คนใส่กันมันก็ไปหยิบโห้ยเด้เฮาอันที่อันไอ้ไอ้ซัวๆดินจักหน่อยก็เอาโห้ยน้ำรอของมันนะหัวหน้าบักพี่คือกัน
อืม อืม
บักพี่คือกันไอ้หัวละผ้าคือกัน
อืม
เขาเมื่อนี่ไปเบิ่งก็ได้อยู่หน้าบ้านนั่นช่องซ้ำต้นน่ะมันเขียวขึ้นเบิดนะหัวหน้าที่กี้มันสิตายแน่บ่ตายแน่น่ะนะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
เออบบักพริกนั่นกระปลูกอันแนวปลูกธรรมชาติ
ไง ผงชูรสนี่ย้อนนอกจากกินและแซ่บแล้วก็ยัง
ค่ะมันก็มาคือกันบักพริกก็มาคือ
มีประโยชน์กับผักนำตัวเนาะอืม
นี่นี่นี่มันจะเริ่มเป็นนี่เด้
กันค่ะ นี่มันเป็นแบบนี้ละค่ะเขาเอาสีหัวละผ้ามันขึ้นบ่ได้
บางทีจังมัน
อืม
สีหรอกค่ะ เอาใส่อ้อมเลย
มันจำๆเชื้อราลง
เปียกไก่ก็ยังยั่งอยู่ในอันเงามันนั่นก็ยังยั่งอยู่ยาวนี่
อืม อืม เนี่ย
ปีปีหนึ่งอันเนาะค่ะ
สังเกต
มันมันเริ่มเป็นจังสีละปลูกเบิดสวนมันเป็นจังสีมานี่พอดี
ใบหงิก
เป็นหอดอันพระอีตูเด้หัวหน้า
พอดีอัน
ทั้งไวรัสทั้งเชื้อราลง
เออพอดี
อืม
ตัวแม่ไหมเองนี่ได้อยู่ในกลุ่มในในกลุ่มแปลงใหญ่ของเขาเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
ก็ได้ได้ ตอนนั้นเพิ่นหัวหน้าไปสอนซุ่มอัน
เชื้อราแต่เขาเดิมมา
ไตโคโรมาค่ะ
อ่า
ก็เลยได้เอาทดลองมาเบิ่งหอหนึงกับแม่บุญเติม
อืม
อืม
เอามามาโหลดขึ้นได้ค่ะ
นั่น
ในยูทูบเพิ่นพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดลองเบิ่งค่ะได้ผลของเพิ่นนะหัวหน้าก็ได้
คืออันนี้มันช่วยในเรื่องแคลเซียมโบรอนเนาะ
อืมก็ลองสิ
แม่นค่ะ
คือแบบว่าให้ให้ต้นมันแข็งแรงอะนะ
ส่วนมันแข็งแรงเขาก็ว่าคือกันแต่ว่าอันย่ายมันคือบ่ได้มันนี้มันนี้สูตรหนึงเขาว่าบ่
อืม
เฮ็ด
บักพริกบ่บ่หูบ่ห่วงบ่โดนบักพริกแกงเครื่องโลน้ำส้มสายชูขวดหนึงเหล้าขาวขวดหนึงหัวหน้าเฮ็ดเป็นหัวเสียมันใบเอาน้ำเอา.
บ่โก เออเฮาก็โอ้